เสร็จแล้วเดินเลยครับเดินลงมาเลยนะครับ ครับสำหรับผู้ที่เข้าร่วมการประกวดส่งหนูน้อยเข้าร่วมประกวดในครั้งนี้นะครับ ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับถือว่าเป็นการหาประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตให้กับบรรดาหนูน้อยนะครับเป็นการแสดงออกสิ่งที่ดีงามนะครับแล้วก็ได้รับผลประโยชน์อย่างมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการ กราบขอขมาลาโทษโดยการล้างเท้าบุพการีหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับซึ่งนี้เป็นสิ่งที่เราปลูกฝังให้กับเยาวชนของไทยนะครับ ครับคณะกรรมการนะครับท่านก็พิจารณานะครับเพื่อที่จะคัดให้เหลือ 20 ท่านนะครับ ครับคัดให้เหลือ 20 ท่านนะครับ ครับขอเรียนประชาสัมพันธ์นะครับในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็จะเป็นการประกวดเวทีใหญ่นะครับของเทพีสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์นะครับ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับ ตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับจะเข้าสู่การทำบุญตักบาตรนะครับสงกรานต์นะครับในวันที่ 13 ในวันพรุ่งนี้นะครับบรรดาสาวงามผู้เข้าร่วมประกวดนะครับ ก็จะร่วมตักบาตรแล้วก็บรรดาหนูน้อยสงกรานต์ในวันนี้ที่ได้รับตำแหน่งนะครับทุกตำแหน่งนะครับก็จะมาร่วมตักบาตรทำบุญสงกรานต์กับรุ่นพี่ในวันพรุ่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับหลังจากนั้นประมาณ 9 โมงก็จะเป็นการเข้าสู่การประกวดเทพีสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์ประจำปีพุทธศักราช 2558 ปีที่ 75 นะครับครับกราบเรียนเชิญคณะกรรมการนะครับ ทางด้านหลังนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้พิจารณาเพื่อคัดให้เหลือ 20 ท่านนะครับครับ